Still in sight.
ไม่มี
พี่แบงค์ระวังหลังนะ
ไม่เห็นในนี้เนี่ยไม่มี
Still in sight.
ไม่เห็นเอาวางเลยครับรออะไรอ่ะ
My ult ready.
เป็นไง
Don't involve money that I don't accept.
กูว่าแล้วทุกวันที่จะไม่เปิดไมค์ทุกวันสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ TopGame Thailand มีคนช่วยเล่นเศษให้แล้วมาอย่างนี้ผมจับ Reyna ดิ
Cutting their vision.
เติม 2,800 เลยเหรอ
เฮ้ยพิษ 50% บวกได้เลยเลือดแม่ง50
Cutting their vision.
Enemy down.
ขอหิ้วหน่อยขอหิ้วหน่อย
กูโดนโอเมนของใครวะ
Enemy spotted.
Spike planted.
เอ้ย
One enemy remaining.
Enemy spotted.
My ult ready.
โอ้โห ก็บอกแล้วเนี่ยจับ Reyna แล้วพลังมังกรอาจารย์บาสเขาสถิตมา ผมดูอาจารย์บาสเล่น Reyna ทุกวันโม้ซะเลย
Still in sight.
Spike planted.
หายแล้ว
Cutting their vision.
ไปเลยทหารบุก
One enemy remaining.
กลางเข้าเยอะกลางเข้าเยอะ
โอ้โหไอ้เคียเฮ้ยตกใจหมดมึงบินเข้ามา
Still in sight. Cutting their vision.
One enemy remaining.
บอกแล้วดูจานบาสเล่นทุกวันนะโดเลน่ง Reyna
Sudden death.
นี่มังกรพระงาน
เวนดอลอีกแล้วเวนดอลใช้ไม่เป็น
ดู มังกรผมดูมังกรผมพี่แบงค์สีสวย
เอ้ยมังกรฟ้า
Still in sight.
ไม่มี
พี่แบงค์ระวังหลังนะ
ไม่เห็นในนี้เนี่ยไม่มี
Still in sight.
ไม่เห็นเอาวางเลยครับรออะไรอ่ะ
My ult ready.
เป็นไง มีใครเห็นช็อตเมื่อกี้มั่ง ย้อนดู replay นิดนึง อาจารย์ผมดูอยู่ อาจารย์บาสดูอยู่
รอยขีดข่วนตาม map เนี่ยเพราะอานี่เอง
ใช่อาเอาพลังมังกรสถิตไปสลักไว้ตามที่ต่าง
แบงค์เราเข้าฝั่งนู้นดีกว่าปะ
ๆ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไป
ทุกคนไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไปเจอกันตรงกลาง
เราต้องมีแผนว่ะเราต้องไปหลอกล่อ
Cutting their vision.
เล่ทำยาก
กลางมีตัวหนึ่งครับผม
น้องแอ๊กมีไฟไหมโอ้ยนั่นไง
แหมกูปิวเลยเฮีย
ซ้ายบนเรส
ข้างบนนะผมเห็นทำยากผมก็รู้แล้วแหละ ผมเห็นทำยากมันพุ่งไปทางนั้นแต่ว่ามัน
เมื่อไหร่เขาจะเข้าบีได้แล้ว
เพราะว่ามันหาเป้าไม่เจอ
เข้าบีไม่ได้อะหลังฝากยันไหวไหมถ้าหลุดบอกนะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดได้อยู่
โอ้โห shorty ว่ะ
ได้อยู่ได้อยู่หลังไม่หลุดแน่ หลังไม่หลุดแน่ เข้าบีให้ได้แล้วกัน
มันไม่ยิง Cypher เลยอ่ะมันยิง
เหลืออีกสาม
เอ้ยจะตายแล้วเศษฮิวหน่อย
ไปเลยขอให้พิซซ่า ในทางที่
ต้องนั่งดักขวา
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายเข้าซ้ายตัวสุดท้ายเข้าซ้ายลุย
One enemy remaining.
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงเจ็บหนัก อีกตัวนึงเจ็บหนักเออนั่นแหละ
30 seconds left.
มาดิมึงโผล่หัวมาดิ โอ้โห
ไม่ใช่แบงค์ท็อปเกมหรือเปล่าครับ
ผมเป็นคนใหม่แล้วครับ ผมไม่ใช่กากๆเหมือนเดิมแล้วตอนนี้มันจะมีวันเว้ยวันที่เรายิงได้ดีมาก กับวันที่ธรรมดาธรรมดา กับวันที่เรายิงไม่ได้เลยและวันที่ยิงไม่ได้อะแม่งคือเมื่อวาน
แบ็คร้อย
Still in sight.
อยากรู้ว่าตรงที่เธอ
Enemy spotted.
โว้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 
ฝนตกไหม
Cutting their vision.
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
มิดยันไว้นะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะพยายาม
ลองหรือเปล่าหากตรงนั้น
มิดเยอะนี่
ไข่
Heaven ตัวหนึ่ง heaven ตัวหนึ่ง
ฉันพร้อม
สวย
พร้อมจะไป
One enemy remaining.
โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิวะ
เข้าไปเข้าไปขวามือ
ไปเลยทามิยา
เอ้า Reyna ตายตอนไหนอะ
ผมเก็บไปแล้ว
Flawless.
อาจารย์บาสครับ
เป็นไฟเซอร์
อาจารย์ภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้มากไหม สิ่งที่ผมดูอาจารย์เล่น Reyna มาทุกวัน เหมือนเรื่องคูโรโกะอะตอนนี้เรากำลังโซนอยู่ไง เราเข้าโซนอยู่ เราภวังค์อยู่
อย่างวะ
กดโดนแป๊บเก็ต
เออ นี่น้องแอนจะรู้จักคุโรโกะเลย
Still in sight.
โอ้โหโอ้โหหน้ามืดตามัว
ดึงหน้าไปที
ใครเขาเอาบอมมาไว้ตรงนี้
ไคเซอร์
จึงร้องแรงได้ดู
ก็ชอบนะ
ต่อเริ่มต่อมุก
วันนี้มัน top form มาทุกคนไว้มันแย่งยิงใหญ่เว้ย พร้อมจะโบยบินออกจากรังแล้วยังจานต้องให้อยู่ให้อาจารย์ train ก่อนเหมือนกับว่าวันไหนเรายิงไม่ได้อะเราจะเสียความมั่นใจมากแล้วเราก็จะยิงไม่ได้ไปเลย แต่พอวันไหนที่เรายิงได้เราก็จะกล้าเล่นพอเรากล้าเล่นมันก็จะอันนี้คือเรื่องอกหักหรือเปล่าไม่น่าจะใช่เรื่องยิงปืนละ
ไปจีบเขาแต่เขาบอกเขาคุยด้วยไม่ได้
เฮ้ยอ่ะพี่กีอ่ะพี่กี
สวย
Last player standing.
โอ้โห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 เหี้ยยังเดือดยังเดือด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจะทุบทำไม
One enemy remaining.
โอ้ยตัวหนึ่งเอาอีกตัวหนึ่งเอาให้มันจบจบไปเอาให้มันจบจบไปเอาให้มันจบจบไป
จันหลอดมาแล้วจันหลอด
เอ็ดไปเอ็ดไปเอาให้มันจบจบไป
เออยิงให้มันจะตายไป
ใจสู้ก่อนใจสู้ก่อน
รอฮิวรอฮิว28วิไหวไหม
ขอโทษนะครับผมเรียกจานว่าคาร์ลอต
เฮ้ยปีนเชือกมาแล้ว
ผมต้องขอโทษมากเลยนะครับผมผมขอโทษจริง
เออไม่ต้องอย่างนี้
ๆเอ็มอะ
เอ้ย
Take everything.
ผมว่าเชิงเทียนของผมมันก็สวยดีเหมือนกัน
ผมชอบเวลาอัดต่อแบบเศษตังเมีย
เศษตังเมียครับผม
ชอบ
นี่แน่ข้างบน
ดูล่อเท้าดิ
ไม่เห็นวิ่งเข้ามาแล้ว
เอาเลยแล้วกัน
ไม่เห็นเอาไม่เห็นสักคนเลยเอาวางสิครับรออะไร
เห็นนะ โอ้โห เอาเรื่อง
วางสิครับรออะไร ผมมี ulti อ่ะ
รู้สึก
ผมมี ulti อะศพอยู่ไหน
ไม่ดีตรงนี้
เลือดเลือดเต็มละศพอยู่ heaven หนึ่งตัวนั่นไง heaven มาแล้ว
เฮ้ยมีหลังอ้อมมีหลังอ้อมหลังอ้อมสองตัวเห็นไหม
อาจารย์แครอทดูอยู่แค่
หลังอ้อมสองตัวหลังอยู่หลังสองตัวเลย
แต่ได้เดี๋ยวมันโดนผมแน่
One enemy remaining.
อีกตัวนึงเออนั่นแหละ
อุ้ยอุ้ยเหี้ยไฟ
มังกรสถิตมังกรสถิตโอ้โหจัดไปเด้
อย่างนั้นแหละเอาท่าเดิม
Still in sight.
เฮ้ยโอ้โห แม่งไฟเลยว่ะ
เป็นร้อนแรงและดุดัน
อมไปนะอมไปเรามุดท่อเลย เข้า mid ออก heaven เลยเอาแอคคุมให้อยู่
ตัวว่าอยู่ heaven น่ะดิ
มันจะมีเฟดเอ้ยมันจะมีเล็กกับเลน่าอุ้ยแม่เลน่า
Cutting their vision.
กล่องที่อาหลบนั่นแหละครับมี
บ้าเอ้ย
เอา
โอ้มันมาเต็มเลย
เปิดเลยอ่ะผมไม่น่าเปิดเลย
โอ้โห
Finish.
อุ้ย
เยอะเยอะเยอะ เยอะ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 
ว้าว้าว้าเดินออกมาทำไมวะกู ใช่คุณท็อปเกมคนเดิมไหมครับทำไมดึงจังนี่ยิงปุ๊บดึงหน้า ยิงปุ๊บดึงหน้าเลยนะ เออทำไมวันนี้เล่นสนุกจัง
มีความรู้สึกว่า skin มังกรมันเปลี่ยนแม็กช้าขึ้น
นั่นแหละครับ ผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าแอนิเมชัน reload มันทำให้เรารู้สึกว่า skin มัน reload ช้าหรือเปล่า
มัน reload ช้า
โอเคโอเคเดี๋ยวผมหา100อ่ะ ให้ผมยืมสัก100อีก
ได้บัญชีมา
ตึงสักร้อย
จริงปะ
เอาไปเดี๋ยวเอาไปให้เจแนน
มีเออพี่แบงค์ในนั้นอะมีแน่ๆตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มี
จริงว่าพี่แบงค์
มีตังค์ที่ไหนแล้วในบัญชีไม่เคยพกตังค์ไอ้บ้า
จบเลยอุตส่าห์น้องอุตส่าห์ดีใจน้องอกหักมาด้วย
ครับผม
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห มันสองตัวอาก็ตื่นเต้นไปหน่อย ความจริงเมื่อกี้น้องแอคดูขึ้น heaven อาควรจะต้องดูโลบให้นะ แต่ว่าอาตื่นเต้นไปหน่อย อาลนอย่างนั้น อากาศ นี่เอาเรื่อง นี่ เอาเรื่อง เอาเรื่อง
มีปะ Cypher
มีอ่ะข้างในอ่ะตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้ายโดนไปเต็มเต็มวิ่งไม่ทัน ลูกนิ่งไม่ทัน ขอขึงได้ไหมอยากขึงแต่ขึงไม่ได้ รู้สึกว่าจะทำให้คนอื่นเขารำคาญอ่ะ
ไอสัตว์ในหัวก่อน
เฮียเอ้ยระเบิดกู
มีดไฟมันไม่เข้ากับเลยนะเลย
Last player
เฮ้ย
พ่อมา
110 110เจ็บหนัก เออโหสองตัวเลย
โอ้ย
อะไรอีกแล้วเหรอ
เป็น
กูสาหนีมามึงยังจะสไนตามมาอีกกันเนาะ
สวิตช์ไหมใครมีระเบิด
แน่ซ้ายมือ
Joke's over! You're dead!
ตัวเดน
โอ้โห
เฮ้ยแม่ผมเก็บกันหน่อยละ
ข้างบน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 เออนั่นแหละซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เดี๋ยวผมเก็บกันบ้างเลย
เอาตายไปแล้วเหรอ
น้องแอคคิวจะแซงอาร์แล้วป่ะเนี่ย
ยังโอ้ยดูอาซะก่อนสิ
เฮ้ย
ค่อยนะอย่า
10 seconds left.
สวยโอ้โหอาจารย์แครอทจังหวะดีมาก เมื่อกี้รอตอนจัดออก7นัด แล้วอาจารย์ค่อยปาดออกไปยิง โอ้โหเจ็บดีแข็งไว้น้องแอคแข็งไว้
นี่แหละยังไม่อยากเล่นมุก
ทำไมอ่ะเอาเมื่อกี้อาปล่อยผ่านมุกน้องแอคก่อน
ไม่เป็นไรครับผม
ได้ไง3ตัวเห็นหมดแล้วน้องแอคไปเก็บให้หมดเลย3คน
ซ้ายมือ เออนั่นแหละ
สวยน้องเอ็กขึ้นเอ็กขึ้นได้เอ็กขึ้นได้เอ็กขึ้นได้
30 seconds left.
โอ้โห
One enemy remaining.
เป็นไงเชื่อยังว่าหลานผมเก่งมากหลานผมป .5
เหลือตัวท้ายอ่ะ ตัวท้ายข้างในอ่ะ
ซ้ายสวย โอ้โห
ล้างแค้นให้ผมหน่อย
อ่ะมังกรสถิตสักที ตั้งแต่สวิตช์ฝั่งมากูยังไม่ได้สถิตสักตาเลย
เดี๋ยว
Cutting their vision.
เราเล่นกันต่อไป
แม่งเอ้ยเฮ้ยรอดไปนะมึง โอ้โหอาเกือบเจ็บอาเกือบเจ็บอาเกือบตายขอยืมหน่อยครับ
Healing.
ขอบคุณครับ B หลุด B หลุดเยอะ B หลุดเยอะ
เมื่อกี้ผมเสียสละไปเพื่ออะไร
วาง B แล้ววาง B แล้ว
Spike planted.
วาง B วาง B
Last player standing.
โอ้โห แม่งเอ้ยทำไมไม่กด E แล้วแบบฟื้บแบบที่อาจารย์บาสทำมาเมื่อกี้
กด spacebar
You will not kill my ally.
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์คิวมันได้นะไอ้เวนเลย
รอรอวะ
ทำไมสแกนโดนอีก
เมื่อกี้ผมไม่แบบ fade ลงท่อมา ยึกยักยึกยักยึกยักกูขโมยตายหาเลย
เวลาผมบวกนี่มันไม่ตายวะ
One enemy remaining.
โอ้โห replay เมื่อกี้ได้ไหมยิงกระสุนโดนตรงไหนอะ
กระสุนออกแต่มันไม่ตายคืออะไรวะ
Last player standing.
Hey. ไอ้เหี้ยมันมืดแต่มันยิงโดนอะงงเลยอะเอาใครวะ
วันนี้ที่ผมอุตส่าห์หยุดดิสเลยนะเนี่ยจริงๆเพื่อนเรียกตัวตายแล้วมันมาเพื่อนหยุดดิสเรียกตัว
Joke's over. You're
มัน ulti มัน ulti
ดีเข้านะเนี่ย
กลางสงสัยกลางเยอะๆมาก
ครบไหมครับ
Cutting their vision.
บอมตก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 
มันจะยิงไม่ทะลุกำแพงว่ะมุมขวา เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันคมเกินไปแล้ว เอา win เอา win เว้ย เอา win เว้ย เอ้ย เอาหน่อย เอาหน่อยเพื่อน
ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง
อีกครั้ง
ไม่มีกูก็ไม่ตาย
น้องแอกลองได้ทุกเพลงอ่ะ จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์
อีกแล้วมาอีกแล้วเก่าแล้วพี่มันเก่าแล้ว
เลยติดไปด้วยเลย
ใครเป็นคนเริ่มเนี่ยคำเนี้ย
โอ้ mid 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 เยอะ mid เยอะ
น่าจะด่าเป็นภาษาญี่ปุ่น
น้องแอกน้องแอกคุมตรงทาง B ไว้นะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นไปช่วย mid
Cutting their vision.
บีแบงค์ตายปุ๊บกูใส่เลยอะ
อันนี้มุก
บีแบงค์ตายเมื่อไหร่กูใส่เมื่อนั้นอะ
โอ้ยโหแม่งพกจัดขึ้นมาว่ะ
เอโอ้โหเอเยอะด้วย
เออมัน
Still in sight.
ไม่ดีไงมันผิดศีลมันผิดศีลข้อ38
เอ๊
เยอะแล้วพี่
เอเยอะเอเยอะ
เยอะมีสไปด้วยสไปด้วย
โอ้เล่นตกช้าเหลือเกิน
เหลือเท่าไหร่เหลือ3เหรอ
Over. You're dead.
เฮ้ยแม่ง ulti เข้าไหนไม่รู้ เฮ้ยน้องแอ๊ก B
เฮ้ยโยกเหรอ
ติไปดู B
คนเดียวมั้งฟีนิก
เดินน้ำนะ
Still in sight.
มาติไปดู B
30 seconds left.
แต่ว่ามัน ulti หายพอดี
เฮ้ยโอดินโอดินไม่มีระเบิดหรอกถ้ามีมันแพ้ไปแล้ว heaven B
มัน plant อยู่มัน plant อยู่
Last player standing. One enemy remaining.
สวย
ที่ผมเห็นพี่เอกเขาก็ไลฟ์เกมเนี้ย
สวยครับสวย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ไลฟ์